สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้า ได้เสด็จไปเมืองเมืองหนึ่งนะชื่อเมืองอารวี เมืองนี้เนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เป็นลูกสาวของช่างทอผ้า เป็นคนที่สนใจใฝ่ธรรม ตอนที่พระเจ้าเสด็จเมืองอารวีเมื่อสามปีก่อนนะนางก็ได้ฟังธรรมจากพระเจ้าก็ เกิดความประทับใจนะ แล้วก็นำธรรมะของพระเจ้าไปปฏิบัติ เมื่อพระเจ้าเสด็จมา เมืองอารวีอีกครั้งเนี่ยนางก็ ตั้งใจจะไป ฟังธรรมของพระองค์ แต่ว่าเบิร์นเช้านั้นเนี่ย พ่อเนี่ยซึ่งเป็นช่างทอผ้าเนี่ยก็สั่งให้นาง กรอด้ายนะ กรอด้ายเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปให้ พ่อนะซึ่งอยู่ที่โรงทอผ้า นางก็ ก็รีบทำงานนะ รีบกรอด้ายให้เสร็จ เสร็จแล้วนี่ ก่อนที่จะ เอาด้ายไปให้พ่อ นะที่โรงทอผ้าเนี่ยก็ถือโอกาส แวะกลางทางนะ ก็คือ ไปฟังธรรมจากพระเจ้า เมื่อไปถึงเนี่ยนะ พระเจ้าก็ไม่ได้แสดงธรรมนะ แต่ว่าสนทนากับนางแทน ถามนางว่า เธอมาจากไหน นางก็ตอบว่า หม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าข้า พระเจ้าก็เลยถามต่อไปว่า เธอจะไปที่ไหน นางก็ตอบว่า หม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าข้า พระเจ้าก็เลยถามต่อไปว่า เธอไม่ทราบหรือ ตอนนี้นางตอบว่าหม่อมฉันทราบพระเจ้าข้า พระเจ้าก็เลยถามคำถามสุดท้ายว่า เธอทราบหรือ นางตอบว่าหม่อมฉัน ไม่ทราบพระเจ้าข้า ชาวเมืองอารวีที่อยู่ในที่นั้นเนี่ยก็ เกิดความไม่พอใจขึ้นมา หาว่านางเนี่ย เล่นโวหาร ตอบไม่ตรงคำถาม แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็ ก็ยั้งเอาไว้นะ ก็กล่าวเตือน นะชาวเมืองอารวีว่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสรุป แล้วก็เลยถามนาง ว่าเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเราถามเธอว่า เธอมาจากไหน ทำไมเธอจึงตอบว่า ยังไม่ทราบ พระเจ้าค่ะ นางก็อธิบายว่าเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยตั้งใจจะถามนางว่า ก่อนที่จะเกิดมาในโลกเนี่ย มาจากไหน มาจากนรกหรือเทวโลก นางก็เลยตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ คือไม่ทราบว่าก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ภพภูมิไหนมาก่อน พระเจ้าก็เลยถามต่อว่าแล้วที่เมื่อกี้เราถามเธอว่า เธอจะไปที่ไหน ทำไมเธอจึงตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ นางก็ตอบว่า เข้าใจพระองค์เนี่ยตั้งใจถามว่าเมื่อตายแล้วเนี่ย จะไปไหน ไปนรกหรือไปเทวโลก นางก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ อ้าวแล้ว ที่พระเจ้าพระเจ้าเลยถามต่อว่าอ้าวแล้วที่เมื่อกี้ ฉันถามว่าเธอไม่ทราบหรือทำไมเธอตอบว่าหม่อมฉันทราบพระเจ้าค่ะ นางก็ตอบว่าเข้าใจพระเจ้าเนี่ยจะถามว่า ไม่รู้หรือว่าความตายเนี่ย เป็นของแน่นอนที่สัตว์ทุกตนทุกชีวิตต้องเจอ นางก็เลยตอบว่าทราบ ทราบว่าความตายเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของทุกชีวิต แล้วที่เมื่อกี้เราถามว่า เธอทราบหรือเนี่ยทำไมเธอจึงตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ นางก็ตอบว่าเข้าใจพระเจ้าเนี่ย จะถามว่า รู้ไหม ว่าจะตายเมื่อไหร่ จะตายชั่วโมงไหนวันไหนเดือนไหน นางก็เลยตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ คือไม่รู้วันตายไม่รู้เวลาตาย พระเจ้าก็เลยตอบว่าที่เธอตอบเช่นนั้นถูกแล้ว พระองค์ตั้งใจจะถามอย่างนั้นแหละ ผู้คนก็เลยสาธุการนะโอ้นาง คนนี้เนี่ยฉลาดนะ อายุยังไม่มากนะแต่ว่าก็ สามารถจะ เข้าใจคำถามของพระพุทธเจ้าได้ สิ่งที่นางตอบเนี่ยเป็นการตอบตรงคำถามนะไม่ใช่เป็นการเล่นลิ้น หลังจากนั้นพระเจ้าก็แสดงธรรมสั้นๆ บอกว่าโลกนี้มืด น้อยคนจะรู้แจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ เหมือนกับนกที่ติดอยู่ในตาข่าย น้อยตัวเนี่ยจะหลุดจากตาข่ายได้ พระองค์แสดงธรรมเท่านี้นะนางพิจารณา ก็เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นนางก็ไปทำหน้าที่ต่อนะ เอาด้ายไปส่งให้พ่อซึ่งรออยู่ ที่โรงทอผ้า พ่อเนี่ยเห็นนางเนี่ย หายไปนาน รออยู่ ไม่มาสักทีก็เกิดความไม่พอใจ พอเห็นนางมาถึงเนี่ย เอาด้ายมาส่งพ่อก็เกิดความโกรธ ก็เอากระสวยเนี่ย นะ พุ่ง นะไปที่นางปรากฏว่ากระสวยเนี่ยก็ไปทิ่มท้อง นางก็ถึงแก่ความตาย ไม่เรียกว่าตายคาที่เลย คนซึ่งเพิ่งเมื่อสักครู่เนี่ยยังบอกอยู่เลยนะว่า ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ พูดอย่างนี้ประโยคนี้ไม่ไม่กี่นาทีนะก็ปรากฏว่า สิ้นชีวิตซะละ แต่ว่าก็เป็นการสิ้นชีวิตที่ ที่ดีนะ เพราะว่าก่อนที่จะสิ้นชีวิตเนี่ยก็ มีดวงตาเห็นธรรม นะได้เป็นพระโสดาบัน ตามเรื่องก็บอกว่าพอนางสิ้นชีวิตก็ไปไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ก็เป็นสุคติ มองจากสายตาคนทั่วไปนางก็ตายไม่ดีนะ ตายไม่ดีอายุสั้น แต่ว่า ในมุมมองพุทธศาสนาเนี่ยนางก็ตายดีนะเพราะไปสุคติ โดยที่ก่อนที่จะตายนี่ก็ได้บรรลุธรรมนะเป็น พระโสดาบัน ก็เป็นเรื่องที่สอนใจได้ดีนะ ทั้งคำตอบของนาง แล้วก็ ชีวิตของนางเองเนี่ยคำตอบของนางเนี่ยท่าน นางบอกว่าเนี่ย คนเรานางรู้ว่าคนเราเนี่ยทุกคนต้อง ตายแน่นอน แต่ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ แต่ละชีวิตของนางนี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์เลยนะว่าคนเรานี่ แม้อายุยังไม่มากเนี่ย ก็สามารถจะตายได้ การตายของนางก็เป็นการยืนยันสิ่งที่นางได้ พูดไป ได้ตัดตอบไม่ได้พูดตอบพระเจ้าว่า ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ คนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุไม่มากนะ แต่ก็อาจจะ หมดลมสิ้นชีวิตได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้แก่ นะถึงจะ หมดลม ความตายมันมาเร็วมาก มีภาษิตทิเบตนะ น่าฟังมากภาษิตทิเบตบอกว่า ไม่มีใครรู้นะว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าเนี่ย อะไรจะมาก่อน อย่าไปคิดว่า มีพรุ่งนี้เราจึงค่อยมีชาติหน้า นะหรือว่าชาติหน้าเนี่ยมันจะมาหลังวันวันพรุ่งนี้ เพราะสำหรับบางคนเนี่ย พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย มันมีคนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในโลกนี้นะ ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา พ้นจากวันนี้ไป ก็ชาติหน้าเลย หรือบางคนอาจจะไปก่อนแล้วก็ได้นะเมื่อตอนกลางวัน บางคนอาจจะยังไม่ไป ตอนนี้แต่ว่าก่อนที่จะข้ามวันก็ อาจจะหมดลมสิ้นชีวิตนะแล้วก็ ไปชาติหน้าเลยก็ได้ ดังนั้นความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ไม่แน่นอนในความหมายที่ว่า จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ว่า มันก็มีความแน่นอนสูงนะเพราะว่า เราทุกคนก็ต้องตายกันทั้งนั้นแหละ มีคนเปรียบว่าชีวิตเนี่ย เหมือนการเดินทาง บางคนก็พูดถึงว่าชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตกับการเดินทางนี่มันเหมือนกัน อย่างน้อยก็อย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าการเดินทางมันต้องมีเป้าหมายหรือจุดหมาย ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีจุดหมายเหมือนกันนะ ถ้าคนเรา ไม่มีจุดหมายชีวิตเนี่ยมันก็ล่องลอย เมื่อการเดินทางที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าการเดินทาง มันก็เรียกว่าเป็นการสเปะสปะมากกว่า จะเรียกเป็นการเดินทางได้เนี่ยมันต้องมีจุดหมาย ชีวิตเนี่ยมันจะมีค่ากับการดำรงอยู่ได้ก็ต้องมีจุดหมาย และหลายคนในที่นี้เนี่ยก็ มีจุดหมายชีวิต บางคนก็ถึงแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ถึงนะแต่อย่างน้อยก็มีจุดหมาย จุดหมายเนี่ยชีวิตจุดหมายชีวิตนี่มันก็ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ ดีงาม ในความเข้าใจของตัว จุดหมายชีวิตอาจจะไม่ใช่แค่เรียนจบ มีงานทำนะแต่อาจจะหมายถึงการ นะประสบความสำเร็จในการงาน หรือว่ามีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ละคนก็มีจุดหมาย ชีวิตที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งนะที่ ชีวิตกับการเดินทางเนี่ยมันคล้ายกัน แต่ว่ามี สิ่งหนึ่งนะที่ทำให้ชีวิตกับการเดินทางแตกต่างกัน การเดินทางเนี่ยจุดหมายกับปลายทางเนี่ยอันเดียวกัน ถ้าจุดหมายของเราคือเชียงใหม่นะเชียงใหม่คือปลายทาง แต่ชีวิตเนี่ยจุดหมายกับปลายทางนี่คนละอันนะ จุดหมายชีวิตนี่สูงส่งนะใครๆก็อยากจะไปให้ถึง แต่ปลายทางชีวิตนี่ คนส่วนใหญ่ไม่อยากนึกถึงเท่าไหร่ ปลายทางชีวิตคืออะไรนะคือความตาย นะมันเป็นภาวะตกต่ำ ไม่เหมือนกับจุดหมายชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สูงส่ง หลายคนเนี่ย ทั้งหมดที่ทำไปที่ผ่านมาก็คือเพื่อให้บรรลุถึงจุดหมายชีวิต บางคนก็ไปถึง แต่บางคนก็ไปไม่ถึง แต่ไม่ว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะจุดหมายชีวิตน่ะ ไอ้ปลายทางชีวิตน่ะถึงแน่นะมาแน่ บางคนไปไม่ถึงจุดหมายชีวิตแต่ว่าก็ ปลายทางชีวิตก็มาถึงซะละ จุดหมายชีวิตเนี่ยเป็นของไม่แน่นะ แต่ปลายทางชีวิตนี่เป็นของแน่ นะพวกเราเคยตระหนักอย่างนี้บ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากการที่ มองไปที่จุดหมายของชีวิตแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนึกถึงปลายทางชีวิตไว้ด้วย อย่างน้อยก็นึกถึงในแง่ที่ว่า สักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย แต่ว่าจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ และเนื่องจากเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เนี่ยจึงไม่ควรประมาท หลายคนประมาทนะเพราะคิดว่ายังหนุ่มยังสาว จุดหมาย ชีวิตยังไปไม่ถึงก็ตามเนี่ยแต่จุดแต่ปลายทางชีวิตเนี่ยยังคิดว่าอีกไกล ยังคิดว่า กว่าเราจะถึงปลายทางชีวิตก็แปดสิบเก้าสิบนะ ยังมีเวลาอีกเยอะนะเพราะตอนนี้อายุแค่สามสิบ อีกต้องห้าสิบปีหกสิบปีกว่าจะถึงปลายทางชีวิต คิดแบบนี้ประมาทนะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยละเลยสิ่งที่สำคัญ ที่ควรทำในชีวิต คนเราเนี่ยนอกจากจุดหมายชีวิตแล้วเนี่ยนะมันยังมีอีกหลายอย่างที่สำคัญนะ สำหรับชีวิตของเรา เช่น การทำความดี การทำหน้าที่ ตอบแทนบุญคุณบุพการีการให้เวลากับคนรัก สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่ถือว่าเป็นจุดหมายชีวิตนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจะ มองข้ามไม่ได้ หลายคนเนี่ยนะ ก็ทุ่มเทไปกับการ ไปให้ถึงจุดหมายชีวิต เช่นความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ลืม หลายสิ่งหลายอย่างที่สำคัญ อย่างเช่นเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยมี พิธีกรคนหนึ่งเนี่ย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมาก ตั้งแต่เรียนจบด็อกเตอร์จากอเมริกามา อายุสามสิบนะ จับพลัดจับผลูมาทำงานเกี่ยวกับ รายการโทรทัศน์แล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะเป็นคนที่เก่งฉลาดมีความรับผิดชอบ นิสัยดีคนในวงการก็รัก ก็มีงานเข้ามา แกก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยจะทุ่มเทให้กับงาน อาชีพ สักยี่สิบปี หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะ ให้เวลากับครอบครัว มีลูกยังมีภรรยามีลูกลูกยังเล็ก แต่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกเท่าไหร่เพราะว่า ตัวเนี่ยมุ่งทุ่มเทให้กับการงาน เพราะนั่นคือจุดหมายชีวิตของเขา และคิดว่าถ้ามีเงินทองแล้วนี่ก็จะเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็ สามารถจะตอบแทนดูแลพ่อแม่ได้อย่างดี นะตั้งเป้าไว้ไงยี่สิบปีปรากฏว่า ทำไปได้แค่สิบปี มะเร็งก็ เกิดขึ้น เงินที่หามาได้นี่ ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะรักษามะเร็งได้ จนกระทั่งมาถึงระยะท้ายของชีวิตเนี่ย ก็รู้สึกเสียใจนะว่าเนี่ย ไอ้ที่ตั้งใจว่าจะทุ่มเทกับงานการยี่สิบปีเนี่ยมันก็ทำไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะทุ่มเทมากนะร่างกายก็เลยป่วยเร็ว แต่เดียวกัน เวลาที่ตั้งใจว่าจะให้กับลูกกับครอบครัว หลังจากอายุห้าสิบ มันก็ทำไม่ได้เพราะว่าชีวิตไปไม่ถึง แต่ก็เสียใจนะบอกว่าเนี่ยถ้าหากว่ามีเวลา ยืดอายุได้มากกว่านี้เนี่ยจะเอาเวลา ที่ได้มาเนี่ย ให้กับลูกซึ่งยังเล็กอยู่เลย อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะว่า คนเราเนี่ย จะคิดถึงแต่เรื่องของ จุดหมายชีวิต เอาแต่บรรลุให้ถึงจุดหมายชีวิตอย่างเดียว จนลืมปลายทางชีวิตเนี่ย อันนี้เนี่ยมันเป็นความประมาทคิดเผื่อไว้หน่อยว่าเรา อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นในขณะที่มีเวลา ก็อย่าเอาแต่ ทุ่มเทไปกับ การงานหรือแม้กระทั่งความสนุกสนาน บางคนนี่งานการก็ไม่สนเอาแต่เที่ยวแต่สนุกสนาน เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าพอถึง ระยะท้ายของชีวิต ก็มาเสียใจว่าปล่อยเวลาที่มีอยู่ ให้สูญไป ไม่ถึงกับเปล่าประโยชน์นะแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป หลายคนเนี่ย พออยู่ในระยะท้ายเนี่ยเพราะความเจ็บป่วยเนี่ยเสียใจ เสียใจที่ ไม่ได้ทำหลายอย่างที่มีคุณค่าต่อชีวิต เพราะความประมาทเพราะคิดว่า คงจะได้ทำในวันหลัง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ มีตำรวจคนหนึ่งนะ อายุก็สี่สิบกว่า พออยู่ในระยะท้ายของชีวิตเนี่ยแก เครียดมากกลุ้มอกกลุ้มใจมาก พ่อแม่นี่มาดูแล แต่แกจะไม่ยอมให้พ่อแม่ทำอะไรเลย พ่อแม่จะ ป้อนข้าวหรือว่าจะขยับเตียงแกไม่ยอม จะให้พยาบาลทำท่าเดียว สั่งพยาบาลทำโน่นทำนี่ ไม่ให้พ่อแม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ตอนหลังก็เรียกพยาบาลอยู่นั่นแหละกดกอดจนออดนี่พังไปเลย เปลี่ยนห้อง กดออดเรียกพยาบาลกดจนกระทั่ง ออดพังนะเปลี่ยนห้องใหม่นะ มีพฤติกรรมแปลก พฤติกรรมนี้เกิดจากอะไรนะ เกิดจากการที่แกรู้สึกเสียใจนะว่า ไอ้ตอนที่สุขสบายดีเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลพ่อไม่ได้ตอบแทนบุญคุณ แม่เลย แต่แล้วตอนป่วยก็กลายเป็นภาระของพ่อแม่ รู้สึกผิดนะที่ว่าตัวเองเนี่ยนอกจากไม่ได้ตอบแทนบุพการีแล้วยังกลายเป็นภาระ ก็เลย พยายามทำทุกอย่าง ไม่ให้พ่อแม่เนี่ยต้องมา พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเป็นภาระของพ่อแม่ แม่จะช่วยพ่อจะช่วยก็ไม่ยอมเรียกร้องแต่ให้พยาบาลช่วย เพราะคิดว่า อย่างน้อยก็ลดความรู้สึกผิดได้ว่า ไม่ได้ ในเมื่อไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้พ่อแม่เป็นภาระ หรือไม่เป็นภาระกับพ่อแม่ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปสร้างปัญหากับคนที่ดูแลเช่นพยาบาล มีคนเป็นอย่างนี้เยอะนะพอถึงระยะท้ายเนี่ยเสียใจที่ว่า ไม่ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า เช่นการให้เวลากับพ่อแม่การตอบแทนบุญคุณท่านหรือแม้กระทั่งการดูแลลูก บางคนก็เสียใจที่ ไม่มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลเพียงพอ พอความตายใกล้เข้ามาก็กลัวตายเพราะกลัวว่าตายแล้วจะไปอบาย ไม่มีความ มั่นใจในชีวิตที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นเพราะว่าความประมาท ความประมาทที่คิดว่า ความตายยังอยู่อีกไกลนะปลายทางชีวิตนะ ยัง มาไม่ถึงง่ายๆแต่คนที่ฉลาดนะ เขาจะตระหนักว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่ยังมีลมหายใจขณะที่มีสุขภาพดีก็จะเร่งขวนขวาย นะทำสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่คิดถึงแต่เรื่องการบรรลุถึงจุดหมายชีวิตอย่างเดียวนะแต่ว่าทำสิ่งอื่นด้วย เช่นการให้เวลากับคนรัก การทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลการปฏิบัติธรรม ซึ่ง ยังช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจะรับมือกับความตายที่มาถึงได้นะถ้าเราฝึกจิตฝึกใจไว้ดี การระลึกถึงความตายนี่มันเป็นตัวกระตุ้นอย่างดีนะ ที่ทำให้เราเนี่ยขวนขวายทำสิ่งที่ สำคัญ นะแต่ว่าไม่ใช่สิ่งเร่งด่วนนะ ในชีวิตเราเนี่ยเราก็รู้นะว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ แต่บ่อยครั้งเนี่ยหมดเวลาไปกับสิ่งสำคัญ และเร่งด่วน นะอันนี้เมื่อ ตอนเย็นก็ได้คุยกันนะกับ คณะผู้ที่มาฝึกอบรม ว่าชีวิตของเราเนี่ย หลายคนก็รู้นะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตที่ควรทำ แต่ว่า หมดเวลาไปกับ สิ่งที่เร่งด่วน ซึ่งมีทั้งสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สิ่งที่ไม่สำคัญ สิ่งไม่สำคัญแต่เร่งด่วนก็เช่น รายการทีวีนะที่จะประกาศผล ผู้ชนะ The Voice หรือว่า The Mask เนี่ยคืนนี้ หรือว่าเขามีการ ประกาศ Midnight Sale คืนนี้ต้องรีบไป บางอย่างไม่สำคัญแล้วก็ไม่ด่วนนะแต่เราก็หมดเวลาไปกับสิ่งนี้เช่นเล่นไลน์เล่นเฟซ สิ่งที่ไม่ได้ทำคือสิ่งสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่นการปฏิบัติธรรมการออกกำลังกายการทำความดีการให้เวลากับครอบครัว เราไม่ทำเพราะเราคิดว่า ทั้งที่เราเห็นว่าสำคัญเพราะว่าเราคิดว่ามีเวลาผัดผ่อน ไม่ทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็รวมถึงการมีเวลาให้กับพ่อแม่การมีเวลาให้กับลูก แต่เอาความจริงก็อาจจะไม่ได้ทำเลยก็ได้เพราะว่าความตายนี่มัน มันมาเอาชีวิตเราไปซะก่อน แต่ถ้าคิดถึงความตายไว้ว่าความตายเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เรา ทำสิ่งที่สำคัญและไม่เร่งด่วน ไม่ใช่หมดเวลาไปกับสิ่งสำคัญแล้วก็ด่วนเช่นการทำงานที่มีเส้นตายวิ่งไล่ตามเส้นตายปล่อยให้ไฟลนก้นถึงจะทำถึงจะขยับ ถ้าไฟยังไม่ลนก้นก็ไม่ขยับ ความตายเราคิดว่ามันอยู่อีกไกลเราก็เลยไม่ขยับ แต่ถ้าเรานึกตระหนักอยู่เสมอความตายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันจะกลายเป็นตัวกระตุ้นขึ้นมา อย่างเช่นที่เราสวดมนต์มีบทหนึ่งเนี่ยจะมี พุทธภาษิตตอนนึงบอกว่า ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ถ้าเราตระหนักว่าความตายสามารถเกิดขึ้นกับเราได้แม้กระทั่งพรุ่งนี้หรือคืนนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา เร่งทำความเพียรหรือทำสิ่งที่ควรทำ เสียแต่เดี๋ยวนี้นะ แทนที่จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เลยนะ เขาว่าเดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวก่อนนี่มันใกล้กันมากนะแต่ผลและความหมายต่างกันมากเลย จากเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวนี้นี่มัน เกิดความกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีแต่ถ้าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวก่อนนี่มันกลายเป็นความเฉื่อยชา ในการระลึกถึงความตายเป็นตัวกระตุ้นให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ควรทำ สิ่งสำคัญที่ไม่เร่งด่วน นะเรามันจะกลายเป็นสิ่งที่ด่วนขึ้นมา เพราะถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้ทำเลยตลอดชีวิตเลยก็ได้ ในการเจริญมรณสติการหรือการระลึกถึงความตายเนี่ย มันมีประโยชน์เยอะนะ นอกจากมันจะกระตุ้นให้เราไม่ประมาทไม่ผัดผ่อน ไม่ละเลยสิ่งสำคัญนะที่ควรทำในชีวิตแล้วเนี่ย ในอีกด้านนึงมันก็ฝึกให้เราปล่อยวางได้ด้วย เมื่อเราระลึกถึงความตาย ไอ้ความยึดติดถือมั่นในทรัพย์สมบัติเนี่ยมันจะจางคลายเพราะเรารู้ว่า ถึงที่สุดแล้ว ในที่สุดแล้วเนี่ย ทรัพย์สมบัติที่มีสะสมมาก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง ร่างกายนี้เนี่ยที่เรารักเราหวงแหน สักวันหนึ่งมันก็เน่าเปื่อยไป มันก็ทำให้เราเนี่ยคลายความยึดติดในร่างกายนี้ ที่จริงเวลามีความทุกข์อะไรเนี่ย ที่เราหัวปักหัวปั๊มกับมันเนี่ยพอเรารู้ถึงความตายมันทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายนะ อันนี้เป็นวิธีการช่วยทำให้ปล่อยวางอย่างหนึ่งเช่นเงินหาย โทรศัพท์หาย รถหายโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับหลายคน นะกลุ้มอกกลุ้มใจ แต่พอเรานึกถึงความตายสักหน่อยนะจะช่วยเยอะเลยนะ เพราะว่า หากว่าเราต้องตายเนี่ย เดี๋ยวว่าแต่โทรศัพท์หรือรถยนต์เลยนะ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี มันก็จะ สูญหายไป มีร้อยล้านก็หมดร้อยล้านมีพันล้านก็หมดทั้งพันล้านเลย ทุกอย่างเนี่ยปัญหาทุกอย่างที่มันทำให้เรากลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเล็ก เมื่อเรานึกถึงความตาย ของเราเอง เวลางานมีอุปสรรคงานล้มเหลวโอ้โหกลุ้มอกกลุ้มใจมาก แต่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กทันทีนะเมื่อนึกถึงความตายของเรา สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะเขาตอนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ย เขาเคยพูดว่าเนี่ย ไอ้ความทะเยอทะยาน ความคาดหวังของผู้คนที่มีต่อเขา หรือว่าความกลัวล้มเหลวความกลัวหน้าแตกเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย แต่มันจะละลายหายไปทันทีนะเมื่อนึกถึงความตาย ปัญหาทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องเล็กนะเมื่อนึกถึงความตายของเรา มันทำให้เราปล่อยวางได้ง่าย บางคน ถูกต่อว่าด่าทอ หรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานโมโห แต่พอนึกถึงความตายขึ้นมานะว่าเออสักวันหนึ่งเราก็ตายเขาก็ตาย มันทำให้ ความโกรธทุเลานะ ความขัดแย้งก็บรรเทาลง นั่นความตายเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ช่วย ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่าย แต่เดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราทำสิ่งที่ควรทำ นะขวนขวายในสิ่งที่ชอบผัดผ่อน ไม่ ไม่ประมาท หรือว่าละเลยสิ่งที่ สำคัญในชีวิต ให้เราฝึกเอาไว้ก็ดีนะระลึกถึงมรณสติเสมอ จะระลึกถึงความตายว่าจะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนแต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนว่าจะตายเมื่อไหร่ แล้วก็นึกต่อไปว่าเออถ้าเกิดว่าตายอีกสามเดือนข้างหน้าตายพรุ่งนี้วันนี้คืนนี้เนี่ยเราพร้อมไหม เราทำความดีมาพอหรือยัง หน้าที่ที่ควรทำทำสำเร็จเสร็จสิ้นหรือยัง และพร้อมจะปล่อยวางทุกสิ่งหรือเปล่า ถ้าพร้อมนี่มันก็แสดงว่า ถ้าว่าเราทำทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นนะหรือพร้อมจะปล่อยวางทุกอย่างเนี่ยก็แสดงว่าเรา พร้อมจะเผชิญความตายได้ทุก นาที แต่ถ้ายังไม่ ยังไม่พร้อมนะก็ต้องเร่งขวนขวายนะทำสิ่งที่ควรทำ ทำหน้าที่ที่มีอยู่ให้สำเร็จเสร็จสิ้น รวมทั้ง ฝึกใจให้รู้จักปล่อยวางด้วย